ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับพี่จะมาอธิบายนิดนึงครับสำหรับ น้องๆที่เรียน สถิติของเศรษฐศาสตร์นะครับ มีมี บางหมู่นะครับ คือเรียนแม้จะเป็นวิชาเดียวกันแต่ว่าอาจารย์ใช้สัญลักษณ์ต่างกัน นะครับ ก็ก็จะอธิบายโดยเฉพาะตอนนี้ก็คือเรื่องสัดส่วน นะครับ พูดถึงการอนุมานสัดส่วนตั้งแต่ตั้งแต่การแจกแจงตัวอย่างสัดส่วนนะครับ ก็คือถ้าพูดถึง สัดส่วนเนี่ยถ้าพูดถึงพารามิเตอร์กับค่าสถิตินะครับ คู่กันก็คือจะเป็น P กับ P bar นะครับนี่ก็คือตาม text นะครับ ตาม text ที่ อ้างอิงนะครับ P กับ P bar ซึ่งอาจารย์ส่วนใหญ่ก็จะสอนแบบนี้นะครับ P ก็คือสัดส่วน ประชากร P bar ก็คือสัดส่วนตัวอย่างเห็นไหมครับ ทีนี้มันก็จะมีผลพูดถึงสูตรนะครับ เออถ้าเป็นการแจกแจงสัดส่วน นะก็ ก็จะเป็น z ใช่ไหมครับ อ่า z แล้วก็มี อ่าเท่ากับ ขึ้นต้นด้วย p bar ลบ อันนี้ก็เป็น mu p bar นะครับ ส่วนด้วย ซิกมาของ p bar ใช่ไหมครับ แล้วก็เราก็จะชี้ไปอีกว่าเออ mu p bar mu p bar เท่ากับ p นะครับ เป็นคุณสมบัติเนาะ อันนี้ก็ต้องต้องจำนะครับ หรือต้องเข้าใจด้วยเนาะ ส่วนซิกมา p bar เนี่ยก็คือ root p หนึ่งลบ p ส่วน n นะครับ เนาะก็ก็ประมาณนี้ใช่ไหมครับ หรืออาจจะเขียน ได้เป็นแบบนี้นะครับ ก็คือ p bar ลบ p หารด้วย root p หนึ่งลบ p ส่วน n ใช่ไหมครับ ก็คือตามที่เรียนกันแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ น้องที่เรียนหมู่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่มีหมู่ของอาจารย์บางท่านนะครับ ก็คือ อาจารย์อิทธิพงศ์นะครับ อาจารย์ก็จะสอนโดยไม่ได้อ้างอิงจาก ไม่ได้อ้างอิงจากตัว text นะครับ หรือว่าตัวเอกสารอ้างอิง แกก็จะใช้ของแกเองเลย ก็คือเรื่องเดียวกันนี่แหละนะเพียงแต่ว่าใช้สัญลักษณ์ต่างกันนะครับ แค่นั้นเองนะ จากจากเดิมที่เป็น P กับ P bar ใช่ไหมครับ อาจารย์ก็จะใช้เป็น pi กับ p แทน โอเคไหมซึ่งมันก็คือสิ่งเดียวกันนั่นแหละครับ แต่ว่าแค่ใช้สัญลักษณ์ต่างกัน เออจากเดิมเนี่ยสัดส่วนประชากรจากเดิมที่เป็น p เนี่ยก็จะเป็น pi แทน นะครับ เนาะ อันเดียวกัน นะครับ ส่วนสัดส่วนตัวอย่างที่จาก p bar เนี่ยก็ใช้เป็น p ตรงเนี้ยก็จะสับสนนิดนึงนะครับ ก็คือว่าถ้าในถ้าในกรณีที่พารามิเตอร์สัดส่วนเป็น pi เนี่ย ตัวสถิติจะเป็น p เห็นไหมครับ เออก็ก็จะ ต่างกันแบบนี้นะครับ นั้นตัวสูตรเนี่ยก็ก็จะแตกต่างกัน ซึ่ง จากเดิมนะครับ การแจกแจงสัดส่วน นะครับ จากเดิมที่เป็นแบบข้างบนใช่ไหม z เท่ากับ p bar ลบ mu p bar ส่วนด้วย sigma p bar เนี่ยนะก็จะเป็น z เท่ากับก็จะเป็น p แทนสัดส่วนตัวอย่างนะครับ ลบ mu p ส่วนด้วย sigma ของ p นะครับอ่าซึ่ง p คือ p bar นั่นแหละ mu p เนี่ยก็คือมีค่าเท่ากับ pi ไหมครับเนี่ยเปรียบเทียบเปลี่ยนตัวแปรแบบเนี้ยส่วน sigma ของ p เนี่ยก็จะเป็น root pi หนึ่งลบ pi ส่วน n ใช่ไหมครับ ก็คือยึดจากเดิมที่เป็น p เนี่ยเปลี่ยนเป็น pi ส่วน p bar ก็เปลี่ยนเป็น p โอเคไหมครับแล้วมันก็จะทำให้เออลำบากนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าพี่มองว่าเอ้ยอาจารย์ไม่น่าจะจะให้ให้ผิด เพราะว่าตัวแปรต่างกันอะไรเงี้ยนะครับเพราะจริงๆก็คือเรื่องเดียวกันแล้วก็อ้างอิงเหมือนกัน เอกสารอ้างอิงนะครับเออใช้หนังสือของจุฬาแล้วก็ใช้ text ภาษาอังกฤษนะครับ ก็คือจะเป็น p กับ p bar นั่นแหละถ้าเนี่ยเออถ้าเกิดว่ารู้สึกยุ่งยากนะใช้ p กับ p bar ได้เลยนะครับ เพราะว่าหลักการเดียวกัน แล้วก็ขออีกตัวอย่างนึงก็คือเรื่องของการประมาณนะครับ การประมาณสัดส่วน คือถ้าเป็นเฉลี่ยเนี่ยใช้ใช้ตัวแปรเดียวกันไม่มีปัญหาอะไร แต่ถ้าเป็นสัดส่วนเนี่ยจะต่างกันหนึ่ง ถ้าพูดถึงการประมาณสัดส่วนนะครับเอ่อถ้าเป็นแบบช่วงเนาะ เออแต่กันนะ เอาแบบจุดกันก็ได้ แบบจุดเนี่ยพารามิเตอร์พารามิเตอร์เดิมคือ p กับ p bar ใช่ไหมพารามิเตอร์ p สัดส่วนคือ p นะครับ ประมาณด้วยตัวสถิติคือ p bar นะ p bar ก็คือ x ส่วน n นั่นแหละนะครับ แล้วถ้าแบบช่วงนะครับ ก็จะเป็น p bar บวกลบ z alpha ส่วนสอง root p bar หนึ่งลบ p bar ส่วน n นะครับ ก็คือคิดบวกกับลบได้เลขสองตัวได้เป็น lower กับ upper นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นของหมู่ของอาจารย์อิทธิพงศ์นะครับมันก็จะเป็น pi กับ p นะครับ pi ก็คือ pi ของสัดส่วนนะ ประมาณด้วยตัว p นะ p ก็คือ x ส่วน n เล็กใช่ไหมครับ p เนี่ยก็เป็นตัวสถิติของ pi อีกทีหนึ่งนะครับ จากเดิม จากเดิมเนี่ย p กับ p bar อันนี้กลายเป็น pi กับ p แทนนะ นี่คือประมาณแบบจุดนะครับ ถ้าเป็นการประมาณแบบช่วงนะครับ ก็จะเป็น p บวกลบ z alpha ส่วนสอง root p หนึ่งลบ p ส่วน n นะครับนะซึ่งซึ่งก็เข้าใจว่ามันมันมันคืออันเดียวกันนั่นแหละ เพียงแต่ว่าใช้สัญลักษณ์ต่างกันนะฉะนั้นถ้าเอาสรุปอีกครั้งนะครับสรุปอีกครั้งนะครับอ่าหมู่หมู่ทั่วไปนะเศรษฐศาสตร์นะครับ สัดส่วนนะ p กับ p bar โอเคนะครับ p ก็คือสัดส่วนปชกประชากรนะครับ แต่ p bar เป็นอะไรครับ สัดส่วนตยตัวอย่างนะแต่ถ้าเป็นหมู่ของอาจารย์อิทธิพงศ์นะครับ ก็จะเป็น pi กับ p อันนี้สัดส่วนประชากรคือ pi นะครับ สัดส่วนตัวอย่างคือ p เขียนอีกครั้งก็ได้ครับ นี่คือ นั่นเองเนาะเปลี่ยนตามนี้หรือหรือถ้าไม่อยากมีปัญหาไม่อยากยุ่งยากนะใช้ p กับ p bar ไปก็ได้เพราะยังไงก็ตามก็ใช้ถ้าอาจารย์ถามว่ามาจากไหนก็มาจากอ้างอิงนั่นแหละนะครับผมหนังสือของของจุฬากับเทคนะครับ โอเคประมาณนี้ครับผม